สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่ กลิ่นหอมมากเหมือนไก่ย่างเลยอ่ะไก่ย่างใช่ไก่ย่างที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยหรือเปล่า ไก่ย่างจ่าปรีชาว้ายตายแล้วถูกต้องเลย
ตามบุกโกะมาที่ซอยอิสรภาพ 44 ค่ะ จะมีร้านไก่ย่างระดับตำนานที่ขายมายาวนานกว่า 50 ปี ตั้งอยู่ stand alone ริมถนนแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะจ่าปรีชา
สวัสดีครับ โอ้ไม่ใช่ครับจ่าปรีชาพ่อผมตรงนี้
อ๋อจ่าปรีชาเป็นพ่อของพี่
ใช่ครับ
พี่กับพ่อหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
ลูก
แล้วพี่ชื่ออะไร
แท้ๆ ชื่ออ้นครับ
พี่อ้นเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อ้นแสดงว่าเป็นรุ่นที่สองต่อจากจ่าปรีชาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายมาแล้วกี่ปี
ผมสำหรับผมประมาณ20
รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดตั้งแต่พ่อขายมา50ปี
50 ประมาณ
แม้ว่าจ่าปรีชาจะจากไปแล้วแต่รสชาติความอร่อยยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครอีกด้วยล่ะค่ะ
ความอร่อยที่ซ่อนอยู่เดี๋ยวผมจะสับให้ดู อันนี้คือ
อ๋อเคล็ดลับความอร่อยอยู่ในท้องไก่
กระเทียมพริกไทยและผักชี
โอ้โหดูสิพี่นี่คือเคล็ดลับความอร่อย
ใช่ครับอัดแน่นครับ
ทุกตัวเป็นอย่างนี้หมด
หมูหมดครับ
ฉ่ำมากเราใช้ไก่สดย่างทั้งตัวแล้วก็คืออัดแน่นด้วยพริกไทยกระเทียมรากผักชี
ครับ ครับ ครับผม
จุกๆแบบนี้ไม่มีนะที่ตัวไหนจะกวงโบไม่มีอย่างนี้เวลาลูกค้ามาซื้อเขาเอาไหม
โบ ครับ เอาครับ
เขาเอาไปกินข้าวได้เลย
ใช่ใช่
โอ้โหพี่มันน่ากินขนาดนี้มันไม่ได้คลุกแค่ผิวนะมันอัดเข้าไปข้างในเลยนะ
ใช่ อัดแน่นเต็มท้องครับ
ถึง อุ้ยถ้าเกิดราดกินกับข้าวเนาะกินกับข้าวเหนียวเอ่ยข้าวสวยเอ่ย
ครับ
รสชาติมันหอมอร่อยอ่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะเอกลักษณ์ไก่ย่างของจ่าปรีชาที่มีขนาดตัวกำลังดีเนื้อแน่นแต่ฉ่ำหนังบางและตึงพร้อมอัดแน่นไปด้วย3 เกลอเวลาย่างก็ส่งกลิ่นหอมเตะจมูกลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาจนไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
สูตรที่พ่อคิดเนี่ยเขาคิดยังไงถึงอัดแน่นเต็มท้องขนาดนี้
จริงๆพ่อเป็นนักดื่ม
พ่อเป็นนักดื่ม
แต่นี้ว่าการที่คลุกอย่างเดียวพ่อมันไม่ค่อยเข้มข้น
มันไม่เข้มข้นเวลาที่จะกินมันต้องเข้มข้นเจ้มจนถึงพริกถึงขิงพี่เอากี่ตัวดีจ้าเอากี่ตัวสั่งได้เลยค่ะ
ต้องเป็น ใช่ เอา
หนึ่งตัวใช่ไหมคะ น้องถามหน่อยสิพี่อ้นปกติเราขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
ครับผม ตัว150ครับ
แล้วครึ่งตัว
75ครับ
75 บาทนะขายกันวันหนึ่งขายกี่ตัว
ประมาณ150ตัวครับ
โอ้โหตัวหนึ่งกินนี่ค่ะพี่อ้อน
ได้ครับเดี๋ยวสับใส่จาน
หนูขอกินคนเดียวเลยนะตัวหนึ่ง
ได้ครับได้
ร้านไก่ย่างจ่าปรีชาขายกันวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยตัวค่ะลูกค้าเขาแน่นจริงๆยิ่งกินร้อนๆนะบอกเลยฟินมากถ้าจะให้ดีต้องจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแมงดาหรือไม่ก็น้ำจิ้มไก่รสหวานนำที่ทางร้านเขาทำเองทุกวันค่ะ
อันนี้แจ่วแมงดาครับ
แจ่วแมงดา
ใช่ครับ
แหมพี่พูดแล้วขอจิ้มเลยนะ น้ำจิ้มแมงดาพี่ไม่มีกลิ่นแมงดาแรงเลยอะ อร่อย
ขอบคุณครับ
คนที่ไม่กินแมงดากินได้น้ำจิ้มหวานบ้าง มันอร่อยมันหอมมากพี่
ที่มันเด่นของเราย่างเตาถ่านมาตลอดครับในระยะ50ปีเราไม่เคยเปลี่ยนวิธีการย่างลูกค้าที่มากินตั้งแต่สมัยก่อนพ่อพามาเดี๋ยวนี้เขาก็มาซื้อให้พ่อกินผมได้ยินว่าเขาพยายามจะแบบจะรู้ว่าพ่อเนี่ยยังจำได้ไหมไก่ย่างจ่าปรีชาซื้อไปให้พ่อกิน พอพ่อกินบอกโอ้โหนี่ไก่ย่างจ่าปรีชาที่พ่อเคยพาไปให้กิน
พ่อจำได้เลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่พ่อพาลูกมากินเด็กๆพ่อกินก็รู้เลยว่ารสชาตินี้เป็นไก่ย่างจ่าปรีชา
ใช่ครับ ครับใช่
แต่คุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะ ไก่ย่างจ่าปรีชาเนี่ย มันมีความจุยซี่มันนุ่มมันชุ่มจริงๆเพราะถ้าเกิดไก่ย่างแล้วมันแห้งมันติดคอ
ครับ ใช่ครับ
แต่นี่นะพอกินเข้าไปนะมันมีน้ำแทรกมันจุยซี่และมันหอมกระเทียม
ใช่ ใช่
หอมรากผักชีหอมพริกไทยแล้วดูดิตัวหนึ่ง150ราคานี้ขายมานานอย่าง150พี่
พริกไทย 150นี่เพิ่งขึ้นมาประมาณ 2-3 เดือนเอง
อ๋อสมัยก่อนขายถูกกว่านี้
140
โอ้ขึ้นมา10 บาทพี่ค่าถ่งค่าถ่านให้เขาไปเถอะค่าย่างอีกแล้วเขาย่างเตาถ่านนะไม่ได้ย่างเตาแก๊สนะเพราะฉะนั้นมันหอมถ่าน
อืม ครับ แล้วเตาถ่าน เตาถ่านครับ
นอกจากขายหน้าร้านแล้ว ออเดอร์ทางออนไลน์ก็ปังทั้งวัน ที่สำคัญค่ะ มีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสมารับหิ้วไปขายต่างจังหวัดหรือเมืองนอกก็มี รวมถึงชาวต่างชาติก็ตามมากินจากรีวิวตามสื่อต่างๆด้วยแหมร้านนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆ
เขามาหิ้วไปขายที่ไหนพี่
ก็ตามจังหวัดต่างๆลพบุรีราชบุรี สิงคโปร์กับฮ่องกงสิงคโปร์
สิงคโปร์ฮ่องกงเขาดูรีวิวใช่ไหม
ก็มี ก็ยูทูบเบอร์เกาหลีมั่งจีนมั่งเลบานอน
คือรับหิ้วแหละทั่วราชอาณาจักรถ้ามันไปถึงที่ไหนอะเนาะแต่รสชาติไก่ย่างจ่าปรีชาเมื่อ50 ปีที่แล้วเป็นอย่างไรณปัจจุบันก็ยังรสชาติเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรครับพี่อ้น
มีแม่คอยดูแลอยู่ครับคอยดูแล
แม่คอยชิมอยู่ว่ารสชาติมันเหมือนเดิมไหมแม่เชิญจ้ะแม่เชิญหน่อยค่ะแม่ค่ะ
ค่ะนี่นะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่อยู่ตรงนี้เลยแม่บอกต้องชิมทุกตัว
ค่ะ
ต้องชิมรสชาติว่ามันเหมือนเดิมไหม
เออ ค่ะ
รสชาติเมื่อ50 ปีที่แล้วกับวันนี้รสชาติเหมือนเดิมไหมแม่
ค่ะ เหมือนค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ
เป๊ะ
ค่ะ
เคยชิมแล้วบางวันรสชาติเหมือนเดิมไหม
ไม่มีค่ะมีเหมือนเดิมหมด
เวลาที่แม่เขามา QC เขามาชิมเนี่ยให้รสชาติเหมือนเดิมเขาทำยังไง
จะมาผ่านมาแล้วก็หยิบชิมไปไม่บอกเนี่ยแล้วเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนชิมแต่นี้ว่า เขาไม่พูดอะไรแสดงว่าผ่าน
แล้วมีบางวันมีพูดไหม
เหมือนเดิม ยังไม่พูดเลยนะ
แสดงว่ารสชาติเหมือนเดิมแล้วแม่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็หยิบจุกจุกจิกจิกจิก
นี่นะเกี่ยวตามเขียงนี่แหละไอ้ทงกระเทียม
อร่อยเว้ยเฮ้ยเอาข้าวมาสักจานซิอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าคุณแม่ชุบอายุ 86 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ยังแข็งแรงช่วยลูกชายขายของทุกวัน เราไปฟังตำนานที่ยังมีลมหายใจ เล่าเส้นทางความอร่อยของไก่ย่างกันดีกว่า
น้องถามหน่อยแม่อยู่ๆทำไมมาขายไก่ย่างได้ไง
ก็เมื่อก่อนแม่ก็ทำงาน แล้วก็แม่ก็ออกจากทำงานงานมัน
มันไม่ work
เราก็ออกรับเงินเดือนเสร็จแล้วเราก็ออกก็กลับมา เย็นเย็นเราก็เดินไปตลาดพันนก ไปซื้อกับข้าวมาทำให้ลูกกิน
ค่ะ
มองไปมองมาแถวนี้ก็ไม่มีใครย่างไก่ย่างนี่หว่าเราก็คิดย่างขึ้นมาเลย คิดย่างขึ้นมาทำไก่มาถามพ่อเขาว่าพ่อมึงทำรถย่างไก่เป็นไหมก็ถามทำไมอ่ะบอกฉันจะขายไก่ย่างขายเป็นเหรอบอกเป็นสิเราก็ไปซื้อไก่ไปซื้อกระเทียมไปซื้อรากผักชีซื้ออะไรต่ออะไรมาน่ะ แล้วก็มาบดมาทำล้างไก่ล้วงไก่ใส่ตะกร้าให้น้ำตกพอน้ำตกเสร็จแล้วก็มาหยอด พริกไทยกระเทียมรากผักชีเท่านั้น
โอ้โหจากวันนั้นหนึ่งวันนี้ก็50 ปีแล้ว
50 ปีแล้วค่ะ
รสชาติเดิมเป็นสูตรของเราด้วย
ค่ะ
ไม่ได้สูตรใครเลย
ไม่มีเลยค่ะคิดสูตรของเราเองเลยค่ะ
โอ้โหแม่เจ๋งสุดยอดมากเลยเนาะ
คุณยายชุบเล่าว่า จริงๆ แล้วต้องช่วยกันทำมาหากินค่ะ เพราะลำพังเงินเดือนจากปรีชาคนเดียวเนี่ย เลี้ยงลูก4คนไม่พอค่ะ อะไรทำได้ก็ต้องทำแหมคุณยายชุบเนี่ยขยันจริงๆ งานนี้ต้องปรบมือให้รัวๆเลย
ไก่ไทยเนี่ยน้ำค่อนข้างน้อย ยิ่งย่างยิ่งแข็งกระเทียมไม่มีสุก
อ๋อ
แต่อันเนี้ยด้วยพันธุ์ไก่มามันค่อนข้างน้ำมันค่อนข้างเยอะมันทำให้กระเทียมเราสุก
โอ้พี่เขาใส่เยอะมากเลยนะ
เรียบกันกระเทียมหลุด
เนื้อนุ่มๆนี่คือเตาตำนาน
ไปขายปากซอยนู่นค่ะ3 ตัว 100
ตลาดสดพระรามสี่